ส่องความเคลื่อนไหวไอจีทิมพิธาหลังต่ายชุติมาถูกขอแต่งงาน จากกรณีที่ต่ายชุติมาได้ออกมาเปิดใจสั้นๆในรายการแย่งซีน ปิดประตูรักรีเทิร์นทิมพิธาอย่างแน่นอน ซึ่งถูกถามคำถามว่าเรื่องหัวใจปกติดีมีคนเข้ามาจีบไหม โดยต่ายก็ได้เล่าว่า ปกติก็จะเป็นคนไม่ค่อยมีใครมาจีบ ถ้าจะคลิกกันก็อยู่ที่ความโฟลว์ในการคุยด้วย อย่างสมมุติว่าเขาเป็นคนดีมาก หล่อมาก รวยมาก แต่คุยแล้วไม่รู้จะคุยอะไรก็ไม่คุยนะ มันต้องรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะคุย อยากจะรู้จักเขามากขึ้น มันก็จะคุยไปเองมากกว่า เรื่องสเปคก็ไม่เชิงว่ามี แต่ถ้าเจอแล้วชอบก็ใช่เลย เรื่องการ plan การแต่งงานในอนาคต คือจริงๆก็มีคนขอแต่งงานแล้วนะ แพรรี่รีบแซวขอดูแหวนหน่อยค่ะ ใช่ที่ใส่อยู่ไหม ก็คือผู้ชายขอรอแต่งงาน ก็ประมาณนั้นค่ะ นานหรือยัง ก็ไม่นานประมาณปีที่แล้วค่ะ คุกเข่าไหม ก็คุกค่ะ แหวนที่ใส่อยู่นิ้วนางข้างขวา จริงๆมันผิดไซส์เลยมาใส่ข้างขวาแทน ล่าสุดหากเข้าไปส่องไอจีของทิมพิธาหลังต่ายชุติมาเปิดใจถึงเรื่องแต่งงานพบว่าทิมพิธาโพสต์ภาพครอบครัว พร้อมกับระบุข้อความที่แปลเป็นไทยว่า ว่ากันว่าในทางการเมืองคณะรัฐมนตรีที่สำคัญที่สุด คือคณะรัฐมนตรีครอบครัว ขอบคุณครอบครัวของฉันสำหรับการสนับสนุนที่ไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งการเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่เกี่ยวกับต่ายชุติมาแม้แต่น้อย